สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมามีแต้มอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าจะมีช่วงที่น้องมาแตเนี่ยทานข้าวยากทานข้าวน้อยนะคะ แล้วก็พวกผักผลไม้เนี่ยไม่ค่อยทานเลยค่ะทำให้สารอาหารเนี่ยไม่ครบไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกายใช่ไหมคะซึ่งเราเนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยเราก็หาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินเสริมหรืออาหารเสริมต่างๆเนี่ยมาให้ลูกน้อยกินใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้น้องมาแตเนี่ยทานข้าวเก่งเจริญเติบโตสมวัยนะคะ เพราะว่าน้องมาแตนะคะ ทานวิตามินเสริมตัวนี้เลยค่ะทุกคน
คิดมัลติวิตเบอร์รี่บลัสจากแบรนด์ NOW KIDS เป็นวิตามินรวมเด็กที่มีทั้งแร่ธาตุรวมอยู่ในเม็ดเดียวกัน ผสมผักผลไม้มากกว่า 21 ชนิด สารอาหารครบ ที่ช่วยทั้งการเจริญเติบโต เจริญอาหารและป้องกันกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะ
แล้วตัวนี้นะคะทานง่ายมากๆเลยค่ะ ทานวันละ1เม็ดนะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะเป็นรส mix berry ค่ะ เด็กๆชอบแน่นอนเคี้ยวสนุกเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ กินแค่เม็ดเดียวพอค่ะ ไหนอ้าปากจิ เคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเคี้ยว
หลังจากที่น้องมาแต่ทานวิตามินเสริมตัวนี้ไปนะคะ ทานควบคู่กับการทานอาหารที่ครบ 5 หมู่นะคะ น้องมาแต่ก็มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมวัยมากๆเลยค่ะ